คร่าวหงษ์หินนะครับมาถึง บทที่ห้าตอนที่เจ็ดแล้วนะครับ เรื่องราวก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ เชิญติดตามได้เลยนะครับ ฝ่ายหญ้ายักษ์ จักเข้ามาถือ พระบุญลือหยุดพักอยู่ท่า ทอดกันใจ ดาบติบเทียนกา ตัดคอพาย หญ้ายักษ์ กิ้งเต้าตายนอนหงายเงียบพัก แล้วหีบเต้า ไปปั่น ฝ่ายหกพี่น้องพร้อมปรึกษากัน ว่าอินดูมัน จักตายยักษ์ฆ่า บ่มีไผจักเล่นหมากบ้า กับพวกเฮา ผู้นี้ พ่องว่าบ่เป็น ว่ามันจักลีเว้นที่หัน ต่างเตียว เด็กหมอกนี้ใจข้ามทนเหนียว กันมันจักเตียว มากายที่หัน ก็กรรมของมันคงตายแม่นมัน บอกไกกาแพกย้าย พ่องว่าบ่เป็นปากมันผู้หาย ใจกันกล้าเต็มที กึดหอดล่วงแล้วเล่นมากปะตี หลายนาทีสู้อันบ่ได้ เงียบ่ดีกำหูเต็มไส้ ไผยังในมัน บ่ตึก ยามเมื่อจักเมื่อ ยังฟู่พิลึก ว่าจักเอาดาบก้า กินคอ ลังเตื่อจางหายยังบ่ทนหมอ ขอเล่มเดียว อันเต้ากิ่งก้อย ยังแพ้จ้างสาร ตัวโตบ่น้อย จักเพียบกอยแตก จี จักตายแล้วยังคงหูผูกนี้ อย่าเถียงตอบฮือเปี่ยงความ แล้วปาลูกน้องไปตวยติดตาม ลามกันเมื่อสู่วังคำลา บทนี้ยินยาวก้อยฟังบทหน้า ยามหนอฟ้า ปอกคืนแอว ก่อนแลนายเฮย